LifePak LifePak คือผลิตภัณฑ์เสริมวิตามิน 13 ชนิด เกลือแร่ 11 ชนิด และสารสกัดจากผักผลไม้อีก 9 ชนิด ที่ให้สารต้านอนุมูลอิสระมากกว่า 30 ชนิด LifePak จึงเป็นมากกว่าผลิตภัณฑ์วิตามินและเกลือแร่รวมทั่วๆไป เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายด้วยนั่นเอง ข้อมูลสำคัญของ LifePak คือ 1. LifePak มีวิตามินและเกลือแร่ที่จำเป็นอย่างครบถ้วน ขณะที่บางผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดมักขาดวิตามินเคที่สำคัญต่อสุขภาพกระดูก และธาตุเหล็กที่สำคัญต่อการสร้างเม็ดเลือดเป็นต้น 2. มีปริมาณสารอาหารที่เหมาะสมและสมดุล กล่าวคือ LifePak มีปริมาณสารอาหารที่สูงมากพอที่จะช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ส่งเสริมให้มีสุขภาพดี และชะลอการเสื่อมชราของร่างกาย โดยไม่ก่อให้เกิดอันตราย ในขณะที่บางผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดมีปริมาณสารอาหารที่ต่ำ เพียงแค่สามารถป้องกันไม่ให้ร่างกายเป็นโรคขาดสารอาหารเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น วิตามินซี 60 มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งปริมาณดังกล่าวสามารถป้องกันได้แค่เพียงไม่ให้ร่างกายเกิดโรคเลือดออกตามไรฟัน หรือลักกระปิดลักกระเปิด อันเนื่องจากการขาดวิตามินซี แต่หากปริมาณวิตามินซีอยู่ในช่วง 200-500 มิลลิกรัมต่อวัน จะเป็นปริมาณเพื่อช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่ง LifePak ให้วิตามินซีอยู่ในช่วงนี้นั่นเอง กล่าวคือ 360 มิลลิกรัมต่อวันเป็นต้น 3. LifePak ให้สารอาหารที่ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดี เนื่องจากเกลือแร่หลายชนิดมีคุณสมบัติดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างจำกัด เช่นเหล็ก โครเมียม ซิลิเนียม แมกนีเซียม แมงกานีส สังกะสี เป็นต้น LifePak จึงเลือกใช้เกลือแร่เหล่านั้นในรูปแบบที่ดูดซึมได้ดีที่สุด คือรูป amino acid chelate หรือเรียกสั้นๆว่าคีเลต ซึ่งแม้ว่าจะทำให้มีต้นทุนเพิ่มสูงขึ้น แต่การดูดซึมและประสิทธิภาพนั้นสำคัญยิ่งกว่า LifePak จึงเลือกรูปแบบคีเลตนั่นเอง ซึ่งหากเปรียบเทียบกับหลายผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดอาจจะได้พบว่า เกลือแร่เหล่านั้นยังคงใช้รูปแบบธรรมดาที่ดูดซึมได้น้อยกว่า เช่นรูปซัลเฟตหรือออกไซด์เป็นต้น 4. LifePak เป็นผลิตภัณฑ์แรกที่ได้ผ่านการพิสูจน์และรับรองจากสถาบันระดับโลกถึง 3 สถาบันได้แก่ NSF รับรองถึงคุณภาพผลิตภัณฑ์ในด้านสูตรตำรับ ความปลอดภัย และมาตรฐานการผลิต Consumer Lab ที่รับรองคุณภาพของ LifePak ว่าถูกต้องและเป็นไปตามที่กล่าวอ้างไว้บนฉลาก ตลอดจนมีปริมาณสารอาหารที่เหมาะสมตามเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ 5. LifePak และ Pharmanex ได้รับคัดเลือกให้เป็นสปอนเซอร์หลักแก่นักกีฬาโอลิมปิกที่สหรัฐอเมริกาถึง 3 ปีต่อเนื่อง นั่นคือปีคริสตศักราช 2000 2002 และ 2004 และล่าสุดสนับสนุนนักกีฬาโอลิมปิกไทยในการแข่งขันโอลิมปิกที่ประเทศอังกฤษ 2012 6. LifePak มีการศึกษาทางคลินิกในผู้ใช้จริงที่มีความน่าเชื่อถือระดับสูง ด้วยเงินลงทุนในการศึกษามหาศาลและสรุปผลได้ว่า สามารถเพิ่มระดับสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายได้จริง และยังสามารถชะลอการเกิดไขมันร้ายที่ทำให้เกิดหลอดเลือดแข็งและตีบตันได้อีกด้วย 7. LifePak ได้รับการยอมรับในคุณภาพ และได้ลงในตำราอ้างอิงทางการแพทย์ ซึ่งน้อยผลิตภัณฑ์นักจะได้เข้าไปอยู่ ตำราเล่มนั้นมีชื่อว่า PDR หรือ Physician's Desk Reference หรือที่แปลตรงตัวก็คือ ตำราอ้างอิงบนโต๊ะทำงานของคุณหมอนั่นเอง โดยตำรานี้แพทย์ทั่วไปจะใช้ในการอ้างอิงและใส่สรรพคุณของสารต่างๆ ซึ่ง LifePak ได้ลงใน PDR มาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2002 จนถึงปัจจุบัน 8. เม็ด LifePak อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่เป็นฟิล์มที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับโลก ด้วยคุณสมบัติของซองฟิล์มที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันอากาศและความชื้นเข้าไปทำลายสารสำคัญในเม็ด LifePak จึงทำให้มั่นใจได้ว่า ฉีกซอง LifePak ทุกครั้งคุณค่ายังเท่าเดิม ต่างจากบรรจุภัณฑ์แบบถุงฟอยล์ที่อาจนำอากาศและความชื้นเข้าไปทำลายสารอาหารได้ และสุดท้ายข้อ 9 โปรแกรมการันตี 3 เดือน หากทำการตรวจวัดด้วยเครื่อง Biophotonic Scanner ในทุกเดือนพบว่า ค่าสารต้านอนุมูลอิสระไม่เพิ่มขึ้น ยินดีคืนเงิน และ 8 คุณประโยชน์หลักของ LifePak 1. ช่วยป้องกันการขาดสารอาหาร 2. ป้องกันและชะลอการเสื่อมของเซลล์ 3. ส่งเสริมการทำงานของหัวใจและระบบไหลเวียนเลือด 4. บำรุงและเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง 5. ดูแลการเผาผลาญกลูโคสและอินซูลินที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด 6. ส่งเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน 7. ส่งเสริมสุขภาพแข็งแรงในระยะยาว 8. ส่งเสริมสุขภาพผิวพรรณ วิธีการรับประทานคือ 1 ซองเช้าและ 1 ซองเย็น ความจำเป็นที่ต้องทานวันละ 2 ซองนั้น เพราะวิตามินและเกลือแร่ที่รับประทานเข้าไป ร่างกายก็จะมีกลไกในการนำไปใช้เสริมสร้างส่วนต่างๆ และขจัดออกจากร่างกายทำให้ระดับของสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายลดน้อยลง ดังนั้นเราควรจะรับประทานไลฟ์แพคอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เพื่อคงระดับของวิตามิน เกลือแร่ และสารต้านอนุมูลที่เหมาะแก่การป้องกันการเสื่อมชราของร่างกายในทุกๆวัน